แต่ในที่สุด วันที่สิบเก้ามิถุนายน สองห้า สามแปด ผมจำได้ทุกวันนี้ และจะไม่ขอลืม วันนั้นเป็นวันเสาร์ ผมต้องการยามาก ผมบอกแม่ว่า แม่ครับผมขอเงินสองร้อยบาท จะไปซื้ออุปกรณ์จัดการเรียนกับเพื่อน แม่บอกผมว่า พรุ่งนี้ได้ไหมลูก เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวแม่จะหาให้ นี่หรือแม่เหลือแค่สามร้อย แม่ต้องไปหาหมอ ผมไม่ฟังคำพูดของแม่ เข้าไปแย่งเงินกับแม่ ผลักแม่ผมล้มลง เข้าไปแย่งเงินเอาเงินสองร้อยบาทไปซื้อยามาเสพกับเพื่อนอย่างมีความสุข แต่เวรกรรมมีจริง วันนั้นช่วงเย็น ผมกลับเข้าบ้าน มีผู้ชายสองคน เดินเข้ามาหาผม เขาจับผมเอาหน้าคว่ำกับพื้น เอาเท้าเหยียบที่หลังผม ใส่กุญแจมือ พาผมไปที่โรงพัก ตั้งข้อหาว่า มียาเสพติดไว้ในครอบครอง ระหว่างที่อยู่ที่โรงพักผมคิดเสมอว่า เดี๋ยวเพื่อนก็ต้องมาเยี่ยมผม เพื่อนต้องไม่ทิ้ง แต่ความคิดของผมผิด คนที่มาเยี่ยมผมคือน้อง น้องบอกว่าแม่ไม่มาเยี่ยมพี่หรอก พี่ทำแขนแม่หัก ตอนนั้นผมคิดว่าผมอยากตาย แต่คืนนั้นสี่ทุ่ม แม่ แขนข้างหนึ่งแกเข้าเฝือก อีกข้างหนึ่งแกหิ้วข้าวมันไก่ กับน้ำเป๊ปซี่กระป๋องเดินมาหาผม คำพูดแรกที่แกพูดกับผมแกถามว่า ลูกหิวข้าวไหม ไม่ต้องกลัวแม่ซื้อข้าวมันไก่กับน้ำเป๊ปซี่ที่ลูกชอบมาฝาก แม่จะหาทางช่วยลูก แม่ไม่ทิ้งลูก คืนนั้นแม่ทำทุกทุกอย่างที่จะช่วยผม แม้กระทั่ง ก้มกราบตำรวจแม่ก็ทำ แต่ในที่สุด แม่ทำไมต้องพูด แม่ทรมาน โดน
ใช้